เอาง่ายแท้กำลังว่าสิถ่ายได้แล้ว <laughs> มีแต่หัวน้ำหวานมัน มื้อนี้ก็ฮ้อนอีกแล้วล่ะฮ้อนก็เมื่อวานอีกสององศาสั่นว่าถ้าเมื่อวานก็สิตายอยู่ เอาไปกล้วยมาหยัง เดี๋ยว แล้วตั้งกัน เอาไงฮะก็ได้สีโดนโอ้ย กล่องกับพ่อกล่องนี่ตัวขันฟ้าเป็นทั้งสี่ตัว เห็นอีกบ่ เห็นแค่ห้างนี้ห้างเดียวกว่า ขวดกาแฟมึงนี่หลายขวดเนาะฟ้าสั่นเนาะขวดกาแฟมึงนี่ อืม น้ำหวานเลยเฉพาะ เลี้ยงไว้บ่ได้หรอก เลี้ยงไว้แล้วมันหายตัว เห็นต้องเอามันโดด มันก็บ่มีลูกหัวน้ำหวานมันก็สิติดเลย เอาบุ๋มเอาบุ๋มเอาไม่ก็ทั้งทีเลยบ่
นะตัดก็ตัดซะนะตัดนะ ใส่จังซี่ก็ดีเหมือนกัน
เงาหลายมัดบ่ได้เออพอพออันนี้ไปเขาถือ
เดี๋ยวเอาเลยบอสกูกูให้บักสูงอ่ะ
โอ้ยมือไปจับถือหัวน้ำหวานก็บอกถือ น้ำหวาน
อยากจะบริมุน
เยอะอะไรวะ ที่ใดวะเบิ่งกัน
ไป
พี่น้องพออีกแล้ว ทำไม เดี๋ยวกอไผ่นี่แหละ จะว่าหังอยู่หม่องใดหรอกหามอยู่ใดหามหังมันน่ะ เอา เว้ยนี่หนังอยู่หันแหละ ว่าอยู่ไปปลายทั้งสูงคนนะจ้องเลยท่านเห็นอยู่ มันขึ้นอยู่ เดี๋ยวไปหอดหมังหังกันที่ท้ายสุเบิ่งกันอยู่หม่องไหนเขาก็หาไปเห็นด้วยกัน ห่างอยู่สูงพร้อมคอยไปหาหับมันก่อนแต่มันตกต้นไม้ตายอยู่ มันตกต้นไผ่ตายอยู่ ไอ้ไอ้หับนี่ยังไงวะหำมันก็ยังสูงเลยจังไงสูง โอ้ยอาจไปเด็ดไอ้ยาในตกน้ำมาเดี๋ยวให้พี่ โอ้โอ้โอ้มันก็มือแต่หำ จังไงวะ มันจะกิ่งลงไปในน้ำเลย โอ้ย เอาลงไม่จะมาเดี๋ยวบ่หำไอ้ยาไอ้มือตกน้ำเนี่ย ยังไม่เขาอยาก เออเออเออ แท่นตาใช่ไหม
มุนไปแล้วล่ะ โอ้สุดนี่ก็แล้ว
ไอ้บ่กล้าขึ้นอีกแล้วขึ้นไปนู้น ไอ้ยายตกน้ำมา การมือลงน้ำเนี่ยเกิดกับมือใบไผ่กับนี่
มันเบิดละ จักดีๆอ่ะ ก็หลงยากเนาะ
ไปเห็นไผ่กล้องเห็นไหมตั้งเห็นไอ้ตั้งกล้องไว้เห็น ไอ้ยาในมือตกน้ำเนี่ยค่ะมันเป็นตะยานพวด ยานมือใบไผ่กิ่งพะลอพะลอลงน้ำมันยังสั้นอยู่เดี๋ยว
ฮะ มันหวานไงอยู่
เขาย่างเคยตก ว่าหายานตายเขาย่านกิ่งหับแล้วกิ่งพะลอพะลอลงหันหรือไหม
เป็นหยังขึ้นก็ให้มากหักตอนนั้นที่กูลงมาวะเนี่ยทางงามๆเลย
จะ เออ เออเขาย่านเคยมืนหมองหันแม่มันอยู่ไกลน้ำเทียนมืนใบอันใบไผ่ใบไผ่มันหลายเขาย่านมืนกิ่งพะลอตกใส่ขี้ตมเนี่ย เดี๋ยวหาถุงก่อน
เอาหางมันวะ
เอาก็เอาไปรด
เอาหางวะ ฮะ
เอาไปรดแล้วแต่เดี๋ยวตั้งว่าถ้าจะตั้งกล้องแต่มึงนี่ซะเดี๋ยวเห็น ไปกออยู่ต้นไผ่หุ่นน่ะแต่มันติดบ่ติดดอกเดียว
ปวดแขนวะ
อย่าล้มเด้อกล้องน่ะ เจอก็ให้มันมืนดอกยางว่ามียานมืนตกน้ำเนี่ย ได้ได้บ่มันใหญ่โหดกว่า
บอกว่าไม่รู้ เกี่ยวไปยังไม่รู้อะ
เอาหักรถไป ตีออก อย่างนี้ในใบนี่เดี๋ยวใบไผ่อย่างนี้โอ้
ว่า
ถือ
ใส่ลูกลูกยังไง
ถือปากถุง โอ้มันหนักเกิน โลกวายนี่นี่ห้างมันนี่
นี่ก็น้ำหวานด้วย
อืม โลกวาย เออเห็นอีกว่าหาม ได้ตามไปนี่น้องหัวใหญ่นี่อยู่ ไปเบิ่งอีกกัน น้องได้แล้วไปถุงก่อน หวานมันย่อย เออป้องขาด ว่ายุคมีมคือบินเลย โอ้ยกล่องกับสีลมพ่อกล่องมึงเด้อมึงเด้อ นี่เป็นยังไงฮะ มีมันแห้งหยุดอยู่ไหม แม่ใหญ่มันกว่านี่ จับให้อายทางหัวหน้าบ้านก็เห็นเลย ข้างใดก็ตีแต่หัวน้ำหวานท่าถุง ข้างใดก็ข้างนั้นเลย
ไอ้จับงาไม้ดิจับสั่นก็มึงก็หูเบิดจ้ะ บ่หูเข้าไปเบิด จับงาไม้ดิล่ะ
นี่นอนได้แล้ว มาว่าท่าน
มึงคือบอกนั่นน่ะ
ข้าแต่เบิ่งคลิปฮะ
ฮะ
หืม
มึงบอกนั่นน่ะ
บอกมาแล้วมึงเอาไว้คุณก็ได้กลับไปเอาก็ได้มึง
ก็ได้บอก ก็บอกว่ามาเที่ยวเอามาให้พ่อม
มีตบแล้วบาทเดี๋ยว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  พี่น้องเดี๋ยวไปเอากระดงกัน
ไปไปไป ย่างอ้อมเลยนะ
ได้อีกห้างหนึ่งแล้วนี่ จะเห็นว่าเห็นดอก เราไม่แต่หัวน้ำหวานแหละลูกน้อยหนึ่ง ห้างใหญ่ดีอยู่ ไปก็มาหมองเก่าแหละหาหมองตั้งกันนี่ กล้องกับโฟกัสติดเพื่อประจับก็ได้เดี๋ยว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  มาหมองเก่าหมองตะกี้นั่นแหละ ฮะ อู้หลายครับ นี่ข่อยมาหมองเก่าหมองต้นหมองม่วงหลายไหมเฮ้ยตะกี้ตะพูนหุ่น กล้องไปก่อนนี่แหละมีงูตายอยู่หันพร้อมเนี่ยอยู่หมองทางข่อยจอดรถเนี่ย งูสิงเขายิงเราเขาลืมเอาไปบ้านนั้นตัวใดบุเขามานั่งไกลข่อยมันเริ่มที่เน่าที่เหม็นแล้วมีแต่งูอยู่นี่ขี่รถขันทางขี่รถมาหันก็เห็นงู พอที่มาพองูนี่ตกใจเว้ยมันงูท่านได้ตายมันตายแล้วบูมไปหามิมอยู่หันก็เห็นงูอีกแล้ว เราหาเบิ้งหาเบิ้งนี่บ่มีก็ได้กลับบ้านแล้วอยู่บ้านมันก็มีอยู่สองห้างอยู่ อืม เอาตำนี้ก่อนพี่น้อง ลมมากกับมีแต่ถือกินแต่งูกลางถนนนั่นแหละ พี่น้องคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่เราข่อยบ่เอาหลายได้แต่หัวล้วนๆก็แบบนี้ มีลูกอยู่น้อยหนึ่งได้หัวสี่หัว หัวนี่ หัวนี่นี่ บ้านมันย่างสองห้างอยู่ห้างหน่อยก็ห้างใหญ่อันนี้เขาอยู่บ้านเนี่ยละข่อยมาหอดบ้านแล้ว สี่โมงคืนเขาขี่หนีมา ห่อนแดดเนี่ย แต่หาไว้เขาหาไว้เขาก็เลยพักไว้มันห่อนหมู่บ้านนี่จะบ้าน แต่เป็นตัวหัวท่านได้มาบ้านแต่ว่าห่อน ให้มันตายแดด ครับคลิปนี้ก็เอาซ้ำนี่แล้วพี่น้องขอบคุณทุกการติดตามทุกการรับชมเด้ออย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ข่อยให้คลิปต่อไปเด้อพี่น้อง ถ้ากดติดตามกดไลค์ข่อยเด้อสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะไปก่อนเด้อ